ผมจะสอนดาวน์โหลด แตกไฟนะครับ ที่แรกมาโหลดแอปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเอาชื่อว่าแอปแตกไฟนะครับ เข้าไปเลย แล้วขึ้นตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับโหลดไปเลยนะครับ
บอกแม่หน่อยหิว
กดไปเลยนะครับ แล้วก็ก็เลือกเลือกที่ดาวน์โหลดนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด กดไปเลย แล้วก็เจอเจอนี้นะครับ ไปเอานี้ครับ แล้วกดไปเลย แล้วกด กด กดนะครับ แล้วมีรหัสที่ให้นะครับ แล้วก็รหัสนะครับ A A อะไร B A B K นะครับ เพียงนี้คุณจะได้แล้วครับ เพราะผมไม่ได้เพราะว่าผมผมโหลดแล้วนะครับ K B K นะครับ นี่นะครับ เด้งหน้านี้นะครับ โหลดกันเลยนะครับ